สวัสดีครับ มาพบกับ mg ห้า นะครับ หนึ่งจุดแปด คันนี้ราคาเราขายอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทนะฮะลูกค้าเครดิตดีก็จัดได้เต็มนะฮะฟรีเงินดาวน์ครับ ผ่อนอยู่ประมาณ สี่พันสี่ร้อย ครับ เจ็ด ปี รถสวยบริบางเดิมนะครับ ไม่มีชนนะฮะ ประวัติเช็คศูนย์ตลอดนะครับ สภาพก็พร้อมใช้งานแล้วเดิมๆ สีสันก็สวยงามๆรอบคันครับ มีเซ็นเซอร์ถอยหลังนะฮะ กล้องมองถอยหลัง รถประวัติเช็คศูนย์ตลอดนะ เครื่องเกียร์ก็ปกติ ห้องเครื่องเดิมๆฮะ น็อตไม่มีขยับ เพจเป็นอาร์คมากอยอยู่ครบ ภายในสวย พวงมาลัย multi cruise control จอกล้องถอย แอร์เป็นระบบดิจิตอล เบาะเป็นเบาะหนังนะครับ เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้า เบาะก็สภาพสวยครับ ไม่มีขาด ไม่มีแตก พวงมาลัย multifunction นะฮะ คอนโซลสวยๆเลยครับ หัวเกียร์สวยๆ กระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อก หลังคาซันรูฟ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนกิโลเมตรเท่านั้นนะ สนใจดูรถได้ที่เขตตลิ่งชันนะครับ เส้นกาญจนาภิเษกกรุงเทพครับ